มีเพื่อนๆหลายคนครับสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการนำต้นไม้ในพื้นที่ต่างๆมาสร้างเป็นบอนไซ ในกระถางสวยๆเล็กๆเนี่ยสามารถจะทำได้อย่างไรบ้างนอกจากที่เราจะนำต้นไม้ที่ติดรากมานิดหน่อยแล้วก็ต้องมาชำแล้วก็มาลุ้นว่าเขาจะอยู่รอดกับเราหรือไม่ครับจะมีวิธีการไหนไหมที่นะครับจะทำให้โอกาสเขารอดได้มากกว่านั้นนะครับซึ่งผมก็ขออนุญาตครับนำตัวอย่างจาก The Screen Bonsai ครับเป็นค่ายการสร้างบอนไซจากประเทศจีนครับที่นิยมนำบอนไซจากพื้นที่ป่าชุมชนนะครับมาสร้างเป็นบอนไซให้เพื่อนๆได้ชมตัวอย่างกันเพราะว่าวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างจะมีความละเอียดครับหลังจากที่เราเจอต้นไม้ที่ มีความสวยงามและเราต้องการแล้วนะครับเราต้อง ตัดวัชพืชออกก่อนครับเพื่อให้เห็นส่วนทรงของเขาหลังจากนั้นครับเพื่อนๆจะทำการค่อยๆขุดเพื่อไม่ให้โดนตัวกิ่งตัวโคนรากเขาเลยนะครับเพื่อนๆขุดด้านข้างแบบนี้ครับเขาเรียกว่าการขุดล้อมครับอาจจะใช้พวกเสียมนะครับถ้าเป็นประเทศเรานะใช้ครีมตัดกิ่งนะครับใช้เลื่อยนะครับเลื่อยหางหนูนะครับค่อยๆตัดเพราะว่าอาจจะมี ตัวรากที่ใหญ่ครับหลังจากนั้นครับก็จะใช้เทปพลาสติกแบบนี้หรือจะใช้ถุงปุ๋ยถุงกระสอบก็ได้ครับหุ้มตัวตุ้มรากไว้แบบนี้เลยนะครับอย่าให้ดินเขาแตกนะครับถ้าตุ้มรากไม่แตกแบบนี้โอกาสที่จะรอดนั้นสูงมากๆเลยครับเพื่อนๆพอเพื่อนๆนะครับนำเขามาในพื้นที่ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นกระถางสวยๆแล้วเนี่ยก็ค่อยแกะพลาสติกพวกนี้ออกมาครับก็จะได้ตุ้มรากแบบนี้เลยแล้วก็นำมาอยู่ในกระถางที่เราต้องการให้เขาอยู่นะครับใช้ดินนะครับที่มีการระบายน้ำได้สูงๆจริงๆดินเนี่ยก็ขึ้นกับลักษณะของต้นไม้เนี่ยอย่างต้นสนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ดินที่เป็นดินล้วนๆได้มากกว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆครับเขาก็จะทำการตัดแต่งกิ่งดัดกิ่งไว้ด้วยนะครับด้วยลวดดัดบอนไซครับเพื่อนๆลวดดัดบอนไซเนี่ยเป็นลวดที่ ไม่ขึ้นสนิมไม่นำไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถที่จะยึดโยง พันเข้าไปกับกิ่งเขาแล้วก็ทำให้ตัวกิ่งเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้ารูปได้นะครับอันนี้ก่อนที่เขาจะใช้ลวดดัดบอนไซเขาก็จะพันด้วยพวก เชือกนะครับเชือกป่านก่อนหรือจะเป็นหญ้าญี่ปุ่นก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือจะเป็นเทปสำหรับพันบอนไซก็ได้เพื่อที่จะรักษากิ่งเขาไว้ก่อนนะครับแต่ปกติถ้ากิ่งไม่ใหญ่มากก็ไม่ต้องพันก็ได้นะครับใช้ตัวลวดดัดบอนไซในการพันเข้าไปเลยครับขนาดลวดก็ประมาณสัก1 ใน 3ของกิ่งนะครับหรือนะครับจะพันซ้อนทับกันแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะได้เป็นบอนไซสวยๆแบบนี้ส่วนลวดดัดบอนไซเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ